ได้ทำก็ขอน้อมถวายเป็นเครื่องสักการะบูชาแด่พระอาจารย์ และก็พระเดชพระคุณใหญ่ และก็ผู้มีส่วนในบุญในกุศลในคุณงามความดีที่พวกข้าน้อยทั้งหลายได้เฮ็ด และก็ขอ ให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่และก็ท่านพระอาจารย์จงเป็นโฮมโพโฮมไซ ให้ลูกเต้าศิษย์โยมตราบนานเท่านานด้วยเถิด พร้อมเพียงครับ ครับ ครับ ตั้งนะโมพร้อมกันนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เทเร ปมาเตนะ ทวารทเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนปันเต เทเรปมาเตนะทวารทเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนปันเต เทเร ปมาเตนะ ทวารทเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนปันเต ลง
อหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตพัง อหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตพัง อหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตพัง
อามิปันเต อปราทังขมัตเมปันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาบังสามินากตังปุญญังไมหังตาตาบังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิวันทามิปันเต
พระสงฆ์อยากจะร่วมทำบุญตักบาตรของชาวบ้าน ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับทุกท่านทุกคน ร่วมสร้าง ถวายทานการกุศล เสียสละทรัพย์ของตนเพื่อทำนุบำรุงวัดวาพระศาสนา ทางวัดพระธาตุพนมก็ขอขอบพระคุณอนุโมทนา
ญาติโยมก็ร่วมสาธุพร้อมกันเด้อ
ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณเจ้าศรัทธา
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุ
ก็ขอเชิญนะครับ
อ่ะ ขออนุโมทนากับคณะสงฆ์
ทาสาธุชนนะครับทุกคน
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และญาติโยมพ่อออกไม่ออกจาก
มาร่วมทำบุญกุศล
ประเทศสปป.ลาวเนาะ
พระธาตุอุปถัมภ์
ที่ ธุดงค์จาริกธรรม
ทางวัดพระธาตุวัดช่วยกัน
มา จากพระธาตุน้อยสู่พระธาตุใหญ่ครูบาอาจารย์
ตามศรัทธาของเรา
เป็นการที่เราเจริญรอยตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตลอดทั้งการบำเพ็ญเพียร ความ วิริยะอุตสาหะความ ธุดงค์ยาตรา การประกอบความเพียรทางด้านร่างกายและจิตใจ กว่าที่จะมาถึงได้เนี่ยไม่ธรรมดานะ ถ้าเกิดว่าสิ่งทั้งหลายที่เราตั้งจิตตั้งใจไว้ คือการที่ พระธาตุน้อยสู่พระธาตุใหญ่ ถ้าเกิดว่าจิตใจถ้าเกิดว่าคน บ่ใจมุ่งมั่นบ่แน่วแน่แล้วก็ไม่มาถึงที่จุดมุ่งหมายได้ ดังที่คำโบราณที่ว่า ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดานฮอด ถ้าใจขี้ข้านและกลางบ้านก็ว่าดงมา กลางบ้านก็ยังว่าดงนะถ้าตั้งจิตตั้งใจมา มากราบองค์พระธาตุพนมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลคุณงามความดีทั้งหลายเราเจริญรอยตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งที่เราทำนี้ก็มีสาระมีประโยชน์มีความสำคัญที่จะทำเพื่อจุดมุ่งหมาย สิ่งที่เราได้ทำแล้วความเพื่อที่จะ ทดสอบหรือว่าเป็นกำลังจิตกำลังใจพัฒนาด้านร่างกายจิตใจ มีความมุ่งมั่น พัฒนาด้านร่างกายจิตใจว่าเราจะมาถึงหรือไม่ขันติธรรม มีความขันติมีความ เจริญศรัทธาต่อ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นี่ก็วัดพระธาตุพนม
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
เป็นสถานที่บรรจุพระอุรังคธาตุอุระแปลว่าส่วนหัวอกของพระพุทธเจ้า เพื่อน เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของหมู่ชนอันมาก
สาธุชน
ตลอดทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
กราบไหว้สักการะขอพรพระธาตุสำคัญ
หลายๆ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายเราได้มีโอกาสมีเวลามา เรากราบไหว้สักการะบูชา
ร่วมกุศล
พระอาจารย์ ช่วงหนึ่งมีครูบาอาจารย์จากทางฝั่งนั้นละมานะ เพิ่นเพิ่นกล่าวว่าเฮาในกราบกราบองค์พระธาตุพนมหรือว่ากราบพระรัตนตรัย นะ
เรียนเชิญนะครับ
อ่า ไม่เลย อ่าอาหัง
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา
อ่า อ่า อ่าพุทธัง ศีรสานะมามิ
ได้สักการะบูชาองค์
ข้าพเจ้านะ ข้าน้อยนะข้าน้อย
พระธาตุเสร็จแล้ว
ขอกราบพระพุทธเจ้าโดยหัวแห่งขาวอะ <laughs> โดยหัวแห่งขาคือเอากระหม่อมมาเลยอ่ะ
บุญกุศล
นั่นแหละ อ่าโดยหัวแห่งข้าน้อยวะ <laughs> คือการที่เราทั้งหลายได้เขาเอาหัวอกมาหัวถวายเลยนะ
ตั้งใจ จะกราบไหว้พระธาตุพนม
สิ่งที่เราหัวอกถวายสิ่งที่เราได้ มีในจุดที่สูงส่งนะหัวอกของพระพุทธองค์ที่ที่ได้
อนุโมทนานะครับ
ที่กราบไหว้สักการะบูชาพระอาจารย์ในนามพระสงฆ์ พระอาจารย์มหาวิเชียรวชิรเมธีผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุพนม
และก็ขอเรียนเชิญช่วยกันบูชาไฟ
ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลคุณงามความดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดทั้งญาติโยมทั้งหลายที่ได้
ที่
มีความ อุตสาหะ บำเพ็ญเพียร
โมท
ขอให้มีธาตุขันธ์มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัย
เชิญนะครับ
จะคิดการทำสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จทุกคนทุกท่านเทอญ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัมปติ
ร่วมสร้าง
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโส
ที่จิตใจ
ยถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง ต่อไปเราจะได้
ทำบุญสมทบทุนบริจาค
จะได้กราบ องค์พระธาตุพนมถวายผ้าห่มพระธาตุเครื่องสักการะบูชาเนาะ
ร่วมฝากทุนทรัพย์ต่างๆ
นะ
ก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง
กราบกราบอาจารย์ อ่ะ นั่นแหละคนที่กัน
ร่วมบุญร่วมกุศล
อ่ะ อ่ะหันหน้าไปองค์พระธาตุพนมโน้นนะอ่ะ อ่ะ เข้าใจเดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะ
สู่พระรัตนตรัย
อ่าอ่า อ่าสาธุเนี่ย เพราะว่าเขาจะได้เครื่องใส่เครื่องเสียงตัวนี้เลย
ที่
ง่ายง่ายดีแล้วเขาเขาเข้าไปข้างในกราบ
ฝนตกออกไปที่แต่ละนะครับ
แล้วกราบกราบ อายกขึ้นเครื่องสักการะบูชาดอกไม้ธูปเทียนอ่า
ก็ขอเรียนเชิญ
อ่าหันหน้าไปองค์พระธาตุอาจารย์จะเป็นต้นเสียงเด้อนะต้นเสียง นำกล่าวนำสักการะบูชา
สักการะบูชาพระธาตุพนมเสร็จแล้ว
อ่า พร้อมกันอ่า
ก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง ร่วมสร้าง
พร้อมกันเลย อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธั งอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
กับสมควรจะโลพระไตร
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ
ยกมือขึ้น
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ไหว้สักการะ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาไหว้พระธาตุพนมตามพระอาจารย์ปุริมายะ
ปุริมายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เหติมายะ
เหติมายะ
อุปริมายะ
อุปริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
กัปปนะ
กัปปนะ
คิริสมิง
คิริสมิง
ปะพะเต
ปะพะเต
มหากัสสเปนะ
มหากัสสเปนะ
ถาปิตัง
ถาปิตัง
พุทธอุรัง
พุทธอุรัง
คทาตุง
คทาตุง
ศิลสานามามิ
ศิรสานามามิ
สุวรรณรัชตัง
สุวรรณรัชตัง
รัตนัง
รัตนัง
ปณีตัง
ปณีตัง
พุทธอุรัง
พุทธอุรัง
พระเจติยัง
พระเจติยัง
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สักการะ
สักการะ
ปูชานิ
ปูชานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวารานิ
เจติยัสสะ
เจติยัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
เจติยัง
เจติยัง
อิมานิ
อิมานิ
สักการะ
สักการะ
ปูชานิ
ปูชานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทินันจา
ยาตกานันจะ
ญาตกานันจา
กาลกตานัง
กาลกตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่องค์พระธาตุพนม
ข้าแต่องค์พระธาตุพนม
อันเป็นที่ประดิษฐาน
เป็นที่ประดิษฐาน
แห่งพระอุรังคธาตุ
แห่งพระอุรังคธาตุ
พระธาตุส่วนหัวอก
พระธาตุส่วนหัวอก
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เป็นสถานที่ควรสักการะบูชา
เป็นสถานที่ควรสักการะบูชา
ของเทวดา
ของเทวดา
และมนุษย์ทั้งหลาย
และมนุษย์ทั้งหลาย
วันนี้
วันนี้
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอาบอกชื่อเอ่ยนาม ข้าน้อยชื่อหยังบอกไป ได้น้อมสักการะมาแล้ว
น้อมสักการะมาแล้ว
มีดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียน
พร้อมทั้งผ้าห่มพระธาตุ
พร้อมทั้งผ้าห่มพระธาตุ
มาน้อมสักการะบูชา
สักการะบูชา
ต่อองค์พระธาตุพนม
ต่อองค์พระธาตุพนม
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
ขอการบูชาสักการะครั้งนี้
ขอการบูชาสักการะครั้งนี้
จงเป็นพลวะปัจจัย
เป็นพลวะปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประสบแต่ความสุข
ประสบแต่ความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
สิริมงคล
สิริมงคล
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยบุญกุศลนี้
ด้วยบุญกุศลนี้
ขอเหล่าเทวดาทั้งหลาย
ขอเหล่าเทวดาทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ปู่พ่อพญานาค
ปู่พ่อพญานาค
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
ณ เขตวัดพระธาตุพนมนี้
ณ เขตวัดพระธาตุพนมนี้
จงได้เป็นสักขีพยาน
จงได้เป็นสักขีพยาน
และจงอนุโมทนา
และจงอนุโมทนา
สาธุการ
สาธุการ
ในบุญกุศลครั้งนี้
ในบุญกุศลครั้งนี้
จงอำนวยอวยชัย
จงอำนวยอวยชัย
มายังข้าพเจ้าทั้งหลาย
มายังข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ให้มีสุขภาพ
ปราศจากทุกโศกโรคภัย จะไปมาในที่ใด ให้คลาดแคล้วปลอดภัย ให้สมหวังดังปรารถนา ทุกประการเทอญ สา ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
อันธราช จากมหาสารคามพร้อมครอบครัวสองร้อยบาท
นำดอกไม้ธูปเทียนเข้าองค์พระธาตุเข้าไป เวียน รอบองค์พระธาตุพนมต่อไป
ก็ขอพระคุณอนุโมทนาบุญหนุนชีวิต
เพื่อเป็น เครื่องสักการะบูชาที่
สาธุขอให้พรหมลิขิตนำทางสว่างไสว
ญาติโยมทั้งหลาย เคลื่อนย้ายไปนู่นนะเข้าไปข้างใน
ถือกำเนิดเกิดทุกชาติจงปราบภัยขอดวงฤทัยใสดังแก้วแววมณี ด้วยกุศลผลบุญที่ทำแล้ว จงมาเป็นดาวแก้วนำสุขแก้วแดนสุขี
ผ่าไปทางหน้าเลย
ทุกท่านทั้งหลายที่มาร่วมสร้างคุณงามความดี
จับ ผู้ได้ย่างก่อนจะจับเลยบ่จับออกเลย
ก็ขอให้บุญกุศลนี้
นี่จับสองอันนี่ออกไปเลย
เพิ่มพูนคูณเพิ่มใหญ่ในวันหน้าทำให้แก่ตนไม่แก่ตน
เอาย่างก่อนเลย
ถวายที่ถวายทางในวัดถือว่าเป็นบุญสูงสุดในป่าและเป็นทาน ที่พระพุทธองค์ยกให้เป็นบุญอันดับที่หนึ่ง เอาก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคน กราบไหว้ขอพรพระธาตุพนมเสร็จแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ไม่มีครับผม ลงจำนองมา แล้วก็อธิษฐานต่อหน้าองค์พระธาตุพนมคู่ ลอยกราบนะครับคู่สีเหลืองเนี่ย ก็ขออนุโมทนาบุญจากมหาสารคาม คุณวิไล แจ้งแจ้ง แจ้งกลางแล้วก็คุณ ปรนยุทธแจ้งกลางแล้วก็คุณวรัสราแจ้งกลางพร้อมครอบครัวจากมหาสารคามสองร้อยบาท
บอไปทางพุ่น พุ่น เข้านี่ก็ได้เลยไปพี่บอไปพุ่นไปพุ่นบ่
เป็นคู่นะครับ เป็นคู่
อันนี้ทาง พระสงฆ์
แม่เฮียง หงทองจากจังหวัดบึงกาฬอีก ห้าร้อยบาทแล้วก็แม่สำรวย ขามเดชจากจังหวัดบึงกาฬ หนึ่งร้อยบาทแล้วก็แม่คำกองแววศรีจากจังหวัดบึงกาฬอีกหนึ่ง ร้อยบาทแล้วก็นาง บุญญา พร้อม ครอบครัวบุตรหลาน นะครับจากจังหวัดมหาสารคามหนึ่งร้อยบาทนะก็ขออนุโมทนาบุญ
สวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพร้อมกันเนาะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสัต มสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุท ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติ อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก สัตตังเวทิตัพโพเวนโยเหติอุปติปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสาภะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยอาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิสาจารณสัมปันโน
ก็ขอเชิญนะครับ พี่น้องพุทธศาสนิกชนท่านใด
สุข โตโลกวิทู สโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมโนสานังโพโธภะคะวะติสวะ
ที่ไปกราบไปไหว้สักการะองค์พระธาตุเสร็จแล้ว ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมทำร่วมบุญร่วม
ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
กุศล ถวายจตุปัจจัยบำรุงบูชาองค์พระธาตุพนม
เอหิปัสสิโก โอ ปนายิโกปัจจตังเว
ก็ขออนุโมทนานะครับ
ทิตาโพ วิโยหิติสุปฏิปันโน
พอไปกราบไปไหว้บูชาพระธาตุเสร็จแล้ว ก็ขอเรียนเชิญพี่น้อง ทำบุญทำกุศลด้วยกัน ทำบุญร่วมทาน ตักบาตรร่วมทาน